นี่นะครับ อันนี้คือลูกไก่แจ้สีเบญจรงค์นะครับ เพศผู้อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ตัวนี้หน้าตาดีนะครับ จักหงอนครบนะครับ ห้าจัก ท้ายหงอนใหญ่ สีก็ออกเข้มนะครับ แข้งเขียวนะครับ ไก่แจ้สีเบญจรงค์ที่ฟาร์มนี้จะเป็นไก่แข้งเขียวนะครับ จะไม่มีแข้งเหลืองนะครับ ลักษณะสร้อยนะครับ สร้อยนะครับ งากำลังออกมานะครับ สีกำลังออกรอลุ้นนะครับ นี่นะครับ หางนะครับ ตัวนี้หาง หางพัด เจ็ดเส้นนะครับ ถือว่าหางบานดีนะครับ แข้งนะครับ ขากลางๆนะครับ เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ รออายุนะครับ ต้องรออายุดูฟอร์มนะครับ ว่าเขาจะเข้าฟอร์มไหม อันนี้เหมือนจะยืดๆแล้วนะครับ ตัวกำลังยืด ต้องรอโตอีกสักนิดนะครับ ว่าจะเข้าฟอร์มสั้นลงไหมครับ